สวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับ ก็มากับแขกรับเชิญคนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือไม่มีนะครับ ก็คือเชนคนเดิมนะครับ ไปติดตามได้นะครับ ผู้ติดตาม100 คนแล้วนะครับ แล้วก็ลงเพลง
118
Toxic ไว้ด้วยไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ
นั่นนะคือทำให้หน่อย
อ่ะเอาอย่างนี้นะครับ อันนี้เราอยู่ใน map Expedition Antarctica นั่นเองนะครับ ก็คือ
หรือเราวันนี้เราจะมาปีนแข่งตัวเลสกัน
การเที่ยวบน ภูเขาน้ำแข็งบริเวณพื้นที่แอนตาร์กติกานั่นเองนะครับ เอ้ยมีคนไทยด้วยครับมีคนไทยด้วย
ใช่ครับส่วนใครที่อยากดูมองผมไม่ต้องดูครับเพราะผมไม่ได้อัดครับ
ครับไม่ได้อัดครับ ก็มาดูช่องผมก็ได้นะครับ คือเวอร์ชันฟรีมันก็ต้องอัดได้10 นาทีนะ ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะ ใครตก
คือมันไกลมากกว่าเราจะไปถึงครั้งนี้เราพยายามอย่าตกแล้วก็อย่าตาถั่ว
มีคน อินโดนีเซียตกไปแล้ว
เนี่ยแบบนี้ไม่เป็นไทยแลนด์เล่นเยอะเลย
ไทยแลนด์แบบนี้เล่นก็ไทยแลนด์ค่อนข้างเล่นเยอะนะ แต่ว่าก็น่าจะเนาะ
เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอแต่ไทยแลนด์โอ้โหเกมกระตุกเกือบตกน้ำ
ไม่คือ <laughs> เกมไปตกเกิดตรงนี้เดี๋ยวไม่ใช่แค่ไทยแลนด์อย่างเดียวนะ
มีเกาหลีด้วยแต่ในแชทตอนนี้ไม่มีเกาหลีหรืออะไรเลยสักนิดเดียว
นะครับ เดี๋ยวขอแนะนำให้คนดูรู้อีกนิดนึงนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงเรดิโอนะครับ มันจะมีสัญญาณ SOS นะครับ ใช้เรียกเมื่อเวลาที่ เรามีความต้องการความช่วยเหลือ คือสมมุติเลือดเราใกล้จะหมดอะไรอย่างนี้ สามารถเรียก SOS ให้มาฮิวเลือดให้ได้นะครับ
โอ้ไม่ขอกดสัญญาณ SOS ได้ไหมเนี่ยเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
เชนเดินดีๆ ไม่งั้นมันก็จะตกแบบนี
ไม่เกมมันกระตุกนิดหน่อย้ ไม่อะไรหรอก
ไม่กระตุกนะ มันจะกระตุกนิดนึง
ผมว่าผมตายแน่เลยผมขอ พลีชีพก่อนแล้วโอมรออยู่ตรงนี้ได้ไหมแล้วก็หยุดคลิปไว้สักพักเดียว
อ๋อ
พักคลิปก่อน
พีชีเพื่อชาติกันนะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นใหม่
โอเคนะครับ คุณผู้ชมครับ ขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย นะครับ เขามาถึงแล้วนะครับ เราก็จะอัดคลิปต่อนั่นเองนะครับ เมื่อกี้
แป๊บนึงนะคะขอเวลาสักครู่หนึ่ง
พักคลิปไว้อ่ะครับ
ก่อน
คือเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันจะอัดได้แค่10 นาทีนะครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ แต่ถ้า
ใช่
มีกิจกรรมอะไรจริงๆเนี่ยนะครับ ที่จะต้องแบบใช้เวลานานนะครับ ก็เดี๋ยวจะพอดคลิปไว้ให้
เรียน แป๊บนึงนะคะ ขอจัดที่นั่งก่อน
ครับ
ที่นั่ง
ขอจัดเก้าอี้แป๊บนะครับ ขออนุญาต จัดเก้าอี้
โอเคไป ต่อเลยไหม เอามาต่อเลย
นะ กดผิดปุ่ม โอเคได้แล้วครับ เดินมาเลยครับ
เฮ้ยมีเรือด้วยไปปล้นเรือเขาดีไหมครับ
ไม่ควรครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยครับ ไม่ควรอย่างยิ่ง ไม่ควรอย่างยิ่งเลย อุ้ยตกน้ำตกน้ำจะตุย โอเค เอาแล้ว
ลองขโมยดูไหม
อ่ะ เชเรามาพักตรงนี้ก่อนดีกว่า นะครับ
ขับไม่ได้
เชนเลือดเหลือเท่าไหร่
เต็ม
เต็มเลยเหรอเราเหลือ45เชนเรียก SOS ป่ะ เชนได้เรียกป่ะ
โอมโอมเรียกเลย
เชนได้เรียกป่ะหรือเชนไม่ได้เรียก
ไม่เรียกเลย
เชนตามขึ้นมาได้เลย
โอมตามเรามาเราเชื่อว่าโอมเลือดเหลือน้อยโอมจะต้องมองเห็นเรา
ตรง นี่ครับอย่าตาถั่วนะครับ อย่าตาถั่วคือ
มัน นี่ไงมีคนตกลงไปเกือบตาย
เฮ้
นี่มันยากยังไงถามจริง
นี่
เนี่ยมันมีแค่คนบังนี่แหละที่ทำให้ตกนั่นไง
นั่นไง
นั่นไง ชัดเจน
เชนตกปะ
ไม่ตก ยังไม่ตกยังไม่ตกเรารอโอมอยู่
นาเด อ่ะนั่นเด เออยังไม่ตก
ทำไมในวิทยุมันมีคนบอกว่าแอมได้ด้วย
M die M I die ไม่น่าเกี่ยวนะ
คือว่าไหร่เราจะไปถึงแคมป์หนึ่งเล่นตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ถึงแคมป์หนึ่งเลยอะ
ใช่เล่นตั้งแต่เมื่อวานอันนั้นไม่ได้อัดคลิปนะ
ภารกิจเอ้ยตรงนี้มันมีบันไดด้วยเหรอเพิ่งเห็น ภารกิจของเราคือไปแคมป์หนึ่งให้ได้ก่อนเนี่ย
ใช่ไงตรงนี้มีบันได เราก็ต้องกระโดดไปเสร็จแล้วเราก็ลงมาข้างล่างตรงนี้นี่
เราจะปีนเขาเล่นดิ
เสร็จแล้วเราก็เดินมาวนทางมา
อึ๊บ น่ากลัวมาก ตรงนี้ยากมาก ก็ไม่ยากหรอกแค่
ตรงนี้น่ากลัวมาก
กระตุกมันก็ยากแล้ว
ตุกทุยอะ เกือบตุยอะ
เกมใครกระตุกก็
ตรงนี้แหละยากตรงนี้ยาก
ไม่ อึ๊บผ่านละ อ้าวเลื่อนรถเฉยแค่กระโดดใส่บันไดยังเลื่อนรถเลย
โอ้ย เราเกือบจะตายแล้วเชนเราเรียก SOS ดีกว่าเราอยู่ตรงนี้แหละ
มาเดี๋ยวกดให้ มากดให้แล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวเรากดด้วย
เอาโอมกดด้วย
อ่าฮะเอาสองอันเลย
เรา
Has been alert
อ๋อพิมพ์ในก็ SOS หน่อยละกัน
Lunch
เยี่ยม แถบบัง
เห็นอะไรนี่
SOS
ขอหน่อย มาช่วยหน่อย อะไรมีชีวาวา มันไม่เกี่ยว Please help me help me help me สิ help me
ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลยว่าจะมาช่วย
อือฮึ ไม่มีเสียงตอบรับ
ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลยโอมเราไปกันต่อดีไหม เราเสียดายอ่ะเราไม่มีเครื่องบิน
เดี๋ ยวเรารอก่อน เดี๋ยวมันจะมีเครื่องบินมา เดี๋ยวเราขอดูซิมีใครเป็นในนี้บ้าง เดี๋ยวเชน ไม่มีคนที่เป็นคนรักษาเลย เซิร์ฟนี้ ไม่มีคนที่สามารถช่วยฮิวเราช่วยอะไรเราได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเองเชน เวลาไปกี่นาทีแล้ว
โอม
5 นาที 6 นาที
เราอยากเติม game pass
game pass แบบ
อันนี้มาก game pass พยาบาล เฮลิคอปเตอร์
อย่าได้ game pass แบบฮิวเลือดตัวเองได้แบบไม่สิ้นสุด
คือเราจะถ้าเกิดเราฮิวได้แต่มันจะฮิวให้ตัวเองยังไง
OP มาก มันจะแบบ OP มากอะ
ไม่ตายแน่นอนแต่ตรงนี้เสี่ยงมากเสี่ยงนั่นไงมีคนตกแล้วหนึ่ง
ครับ
ล่วงไปเขายังปลอดภัยอยู่ไหมผู้ตายยังปลอดภัยดีโอเค
เชนถ้าไปตรงนั้นน่ะ เชนรอเราก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้จบคลิป เพราะว่ามันใกล้จะ10 นาทีแล้ว
โอ้เมื่อกี้เราเห็นคนตกมาด้วยอ่ะเราว่าผู้ตายยังปลอดภัยดี
เชนรออยู่ตรงนั้นก่อน
เรารู้เรารู้เรารู้ เราขอโอมอย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวเราขอขึ้นก่อนคนแรก
แป๊บหนึ่งนะครับ มีคนมีไฟฉายตามหลังเรา
โอกาสตกลงไปสูง โอ๊ยจะดัก
อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย อ่ะแล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ก็คือถ้ากด sub ถึง10 sub เดี๋ยวจะทำ Q&A ให้นะครับ ซึ่ง
ก็อย่าลืมเข้าไปดูในเว็บไซต์กันด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมกด sub ให้แล้วก็พิมพ์คำถามได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาคำถามใต้คลิปไปตอบให้นะครับ โอเค บ๊ายบาย